สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Among Us กันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับช่อง MT ACARE เนี่ยเป็นช่องที่ คือไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะจ๊ะ เอิมเอาอันไหนดี อืมเอาคนเยอะๆหน่อยละกันอ่ะเอาอันนี้ละกัน เออ Among Us เขามีอัปอัปเดตใหม่นะคะ สีเยอะมาก พี่ชื่ออะไรเนี่ย อ่านไม่ออก เอิมใครรู้ช่วยบอกทีนะคะว่าพี่ชื่ออะไร เอาเอายูนิคอร์นมาโอ๊ย แหม อ้าว มีคนหายไปอะทุกคน พี่ก็ ค่อนข้างที่จะแบบบังคับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ อืม โอ๊ย มีคนทำไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Imposter ได้ทำการปั่นป่วน ย่านของเราแล้ว ซึ่งในตอนนี้พี่ไม่ค่อยกล้าเดินไปเลยอะฉันกลัวทุกคน นั่นไง ตกใจ ฉันตกใจเพราะฉันไม่รู้อะไรเลย ตกใจมากเลยเนาะ มอส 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 ฉันเอิ่มทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันเป็นคนไทยอะ เพื่อน เอาโหวตใครดี โอเคตามเพื่อนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย อืม ใครจะเป็น Imposter ใครจะอยู่ ใครจะไป เอาละสิ มันเหลือคนนึงยังไม่หมด โอเค โอเคนะคะ โอ้ยสงสารสีแดงอ่ะ โดนโหวตไปเยอะเลย แต่เราจะสงสารไม่ได้ถ้าเขาเป็น Imposter ห้ามสงสารเด็ดขาด เพราะว่าเขาเป็น Imposter นะคะ เราห้ามสงสาร และไฟก็ยังดับเช่นเคย พี่ไม่กล้าเดินลงไปเลยอะ เยอะมากเลยนะคะ พยายามที่จะแบบ เฮ้ย ขอแวะไปดูกล้องวงจรปิดนิดนึงนะคะ คนแบบ โอ้ แป๊บนึงนะ คนเสียงแบบว่า ฆาตกรโดดท่อมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ สีน้ำตาลเดินสี เดินตามสีเขียว สวยแล้ว ดูกล้องไม่ได้ว่ะ โคตรเซ็งเลยอะ มันจะฆ่าสีเขียวหรือเปล่า เอ้ย มันจะฆ่าสีฟ้าหรือเปล่า วันนี้เป็นไรเนี่ย ไม่กล้าเดินอะทุกคน ไอ้เขียวมา ไม่เป็นไรเราอยู่กันหลัง เอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไอ้ฟ้ายังอยู่ ไอ้น้ำตาลอะ เฮ้ย หรือฟ้าฆ่าน้ำตาลอะทุกคน เราต้องรีบหาศพแหละ น้ำตาล แกอยู่ไหน นี่แกฆ่าหมกศพหรือเปล่าเนี่ย เราต้องหาน้ำตาลให้เจอนะคะ เอิ่ม สวยแล้วไง เอาละ เหมือนพี่แบบเป็นตัวถ่วงอะ เหมือนพี่เป็น impostor ค่ะ คือพี่ไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยอะ ห้าหนึ่ง สี่เก้าเจ็ด สวยแล้วไง ไปเร็ว โอ้ย เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ โอเค ผ่าน พี่ไม่ชอบนะคะ ถ้ามันแบบ ดืด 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 แล้วก็ไม่ได้ เราต้องไปที่ห้อง เอ่อ ไอ้นี่นะคะ ห้องไฟ เฮ้ย แกไม่น่าไว้ใจเลย เงอะ น้ำตาลมันยังอยู่แสดงว่าไม่ใช่นะคะ เฮ้ย แต่ทำไมน้ำตาลนิ่ง ไปซื้อน้ำปลาให้แม่หรือเปล่าเนี่ย หืม เขียวตาย เอ่อ พี่คิดว่าน่าจะเป็น ฟ้าหรือเปล่าเอ่ย เงาเงาเงา คือพี่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ คือพี่ไม่ได้ช่วยอะไรอะ เป็นตัว ตัวถ่วงอย่างเดียวอะ คือเข้าใจปะ คาเฟ่เทเรีย อันนี้คือพี่ไม่รู้นะคะ คือพี่ก็เป็นตัวถ่วง ก็จะรอดูต่อไปนะคะว่า เขาจะโหวตใครกันเอ่ย แต่พี่ไม่เห็นสีเนื้อ เอ้ย อ้าว นั่นสีตัวเองนี่วะ พี่เห็นไอ้ตัวเนี้ยรอบเดียวอะค่ะทุกคน แต่บางทีเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้อะ โหวตตัวเองแล้วกัน ไม่รู้ละ อุ้ย มีคนโหวตพี่ด้วยว่ะ แต่ฉันไม่ใช่ตัวร้าย เธอจะมาโหวตฉันทำไม ฉันคือคนดีต่างหาก ตอนนี้ฉันเริ่มไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ฉันไม่ใช่ impostor แล้วหาว่าฉันเป็น มันจะมีตัวโผล่มาตรงท่อไหม พี่ว่าไอ้เขียวแหละ เอาเขียวก็ตาย เอ้ยไม่ใช่แล้วไอ้ม่วงแน่นอนทุกคน คือม่วงแน่นอนอะเพราะว่าแบบ พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะทุกคนคือแบบอยู่ดีๆมันก็โดนหมดอะ คือมั่วซั่วแหละปะ คือมันไม่ได้อะค่ะทุกคนพี่ไม่ยอมนะ ส่งรัวๆไม่กลัว ไม่กลัว ตอนแรกฉันก็ไม่ได้ว่าแกหรอกนะ แต่แกคิดที่จะมาฆ่าฉัน เจ้าม่วง อย่าโหวตให้เมื่อเสือเอ้ย มั่วซั่ว โอ้ย ใช่ไหมคะ มั่วซั่วนะคะ พี่ว่า เดี๋ยวมันต้องมีคนนึงอะที่ ที่ตายอะพี่ว่าไม่น่าชนะแล้วแหละ อีกตาหนึ่ง คือฆาตกรตานี้คือแบบ อะไรเนี่ยทุกคน คือมันโหวตพี่หมดเลยอะ คือพี่น่าสงสัยตัวไหนอะ ได้ ฉันจะเป็นวิญญาณที่ไม่ทำ quest ฉันจะตามหลอกหลอนแก ไอ้น้ำตาลแกนั่นแกฉันเชื่อว่าแกต้องเป็น อ่าถึงฉันจะเป็นผีแต่ฉันก็มีกระดูกนะ ไอ้ฟ้าเอ้ยฉันไม่น่าเชื่อใจแกเลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ